เปิดภาพสามีคนแรกของปุ๊กอาภัสรา นางสาวไทยคนแรกค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเลยว่าการเวลาทำอะไรเธอคนนี้ไม่ได้จริงๆ สำหรับอาปุ๊กอาภัสรา นางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ และสามารถครองตำแหน่งนางงามจักรวาลได้สำเร็จในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เป็นคนแรกของประเทศไทยเลยล่ะค่ะและหากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด หลังจากที่คุณปุ๊กได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาล ตัวเองก็ได้แต่งงานกับหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากร จนมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนค่ะ นั่นก็คือหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากร หรือหม่อมโจ หลังจากที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแค่สองปี ทั้งคู่ก็ได้จบกันค่ะจนในเวลาต่อมาก็ได้แต่งงานใหม่กับเจ้าสัวเซ็นทรัล คุณสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ จนมีทายาทอีกคนนั่นก็คือหนุ่มป๊อกภัสรกรค่ะ ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจลดสถานะ และทุกวันนี้สำหรับหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากร อดีตเอกลักษณ์ราชทูตไทย ณ กรุงลอนดอน เป็นโอรสของหม่อมเจ้าขจรจบกิตติคุณ และนี่ก็คือภาพของหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ